งานบุญนะครับท่องเที่ยวงานบุญวิถีไทยนะครับวิถีใหม่วิถีธรรมณวัดอุปทนีนะครับ
อนุโมทนาบุญกันนะครับ
การบวชเณรบวชสามเณรนะครับและศิษย์ชาลินีนะครับสำหรับศิษย์ชาลินีนั้นท่านพระครูวิจิตรธรรมธาดานะครับสำหรับครั้งนี้จะเป็นรุ่นที่สี่สิบสามนะครับ
มาแล้ว
เศรษฐีลงถึงกับกลายเป็นยาจกหมดเงินหมดทรัพย์สินนะ
อ่านี่นะฮะก็จะมี
นะครับไป
หลวงพี่ทั้งสองทั้งสองชุดนะฮะ
ท่านกรรมการท่านทิพย์ด้วยนะครับ
ส้มก็ สวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พ่อเอกแม่ส้มนะฮะก็พาทุกท่านมา ร่วมบุญนะครับผมในวันพระนะฮะซึ่งตรงกับวันพุธที่ห้าเมษายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าพ่อเอกก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะฮะช่วงนี้ก็วันนี้จะขออนุญาตทำคลิปนะฮะเกี่ยวกับการสร้างบุญสร้างกุศลนะฮะ อ่าเขาขออนุญาตนะฮะเปิดคลิปด้วยองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม อ่าท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะประจำอยู่ที่วัดหุบกระทิงนะครับ ก็หลังจากนี้นะฮะเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านเข้าไปบริเวณลานธรรมนะฮะแล้วก็ เชิญทุกท่านนะฮะร่วมรับบุญรับพรกันนะครับ ก็เข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ
มาร่วมงานบุญนะครับท่องเที่ยวงานบุญวิถีไทยนะครับวิถีใหม่วิถีธรรมณวัดอุปทนีนะครับ
ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ อ่าไปร่วมบุญกันนะครับผม
สำหรับสงกรานต์นี้งานบุญครั้งนี้
เชิญด้านในเลยครับ
มาร่วมกันบวชเณรบวชสามเณรนะครับและศิษย์ชาลินีนะครับสำหรับศิษย์ชาลินีนั้นได้ลาสิกขาไปเรียบร้อยนะครับในช่วงนี้จะยังคงมีสามเณรนะครับลูกหลานของเราได้เดินตามรอยเท้าเดินตามรอยธรรมครับมาตั้งแต่สมัย
มาแล้ว
ท่านพระครูวิจิตรธรรมธาดานะครับสำหรับครั้งนี้จะเป็นรุ่นที่สี่สิบสามนะครับ
สามเณรเยอะเลยนะครับ เป็นสามเณรที่บวชพระฤดูร้อนนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับสามเณรน้อยทุกรูปด้วยนะครับ
นี้นะครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณ สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสันทาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจันตาริปุริสยุคานิอันตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า แต่ละวันแต่ละคืนก็ล่วงไปนะผ่านพ้นไป เดี๋ยวจะแป๊บๆจะสงกรานต์อีกแล้ว แต่ละวันคืนล่วงไปแต่ว่ามันไม่ได้ผ่านไปแต่วันเวลา อายุเราก็เพิ่มขึ้น อายุที่เพิ่มขึ้นคือความสูญเสียไปแห่งชีวิตเรานะ อายุเพิ่มขึ้น ชีวิตเราก็เหลือน้อยลงน้อยลง ท่านจึงบอกว่าวันและคืนพลันดับระลับล่วง ท่านทั้งปวงจงอุตสาหกุศลพันชีวิตคิดถึงลำพึงตน อายุคนไม่ยืนเป็นหมื่นปีหรอกอายุคนอายุสังขารประมาณมีน้อย ไม่ทันถึงร้อยก็ต้องต้องตายกลายเป็นผีแล้ว นั้นเราก็ไม่ประมาทในการที่จะ ทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีเอาไว้เป็นเสบียงเรา ชีวิตเราก็ต้องการบุญนี่แหละ ชีวิตเราก็ต้องอาศัยบุญกุศลนั่นแหละ ที่จะดำเนินชีวิต หล่อเลี้ยงเราสนับสนุนเรา ท่านบอกว่ายาม มีบุญคนเขาก็ยก แต่ว่ายามหมดบุญต่ำตกคนเขาก็หยามบางทีเราก็ต้องอาศัยบุญ เสริม แต่ว่าคนเราเกิดมามันมีบุญอยู่แล้ว ที่เราเกิดมาเนี่ยมีบุญนำพาบุญให้เกิด แต่ว่ามันเป็นปุพเพกตปุญญาตาเป็นบุญเก่าแต่ละคนที่เกิดมาเนี่ยได้เกิดที่ดี ได้มีรูปร่างหน้าตาดีได้อยู่ในฐานะดีเกิดในตระกูลดีเนี่ยคนทำบุญมาดีไง แต่ว่ามันเป็นบุญเก่าบุญเก่ามันก็เหมือนทุนเก่ามันเหมือนกันในกระเป๋าโยมนั่นแหละ บางทีเงินในกระเป๋าเราเนี่ยมันไม่ได้เงินที่เราหามาตอนนี้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเราเราทำงานมาเก็บเงินสะสมมา เมื่อวานทำงานมาอาทิตย์ที่แล้วทำงานมา เดือนที่แล้วทำงานมาจนมีเงินใช้จ่ายสบาย แต่ว่าถ้าเราประมาทถ้าเราประมาทเราก็ไม่ ไม่หาเงินแล้วไม่ทำงานแล้วไม่หาทรัพย์แล้ว ใช้แต่เงินเก่าในกระเป๋า ที่ใช้ไปทุกวันทุกวันมันก็หมดได้ เศรษฐีมันมีแต่รายจ่ายแต่ว่าไม่มีรายรับ เศรษฐีบางมันก็กลายเป็นยาจกหมดเงินหมดทรัพย์สินได้ บุญก็เช่นเดียวกันนั่นแหละถ้าเราอาศัยกินแต่ของเก่ากินแต่บุญเก่า บุญก็หมดงั้นก็ต้องอาศัยเราก็ต้องเติมบุญ เติมบุญใหม่ชีวิตเราก็ต้องอาศัยบุญนั่นแหละ ท่านยังบอกว่ายาม มอดม้วยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหาคือบุญบาปเท่านั้นติดตามมา บุญนำพาบาปชดใช้ไปตามกรรม ต้องอาศัยนี่แหละบุญกับบาปมีอยู่สองอย่างที่จะติดตามเราไป ถ้าเราทำบุญไว้มากทำบุญไว้ดีมันก็มันก็มีเสบียงมีบุญไว้ แต่ถ้าเราไม่ไม่หมั่นไปทำตรงกันข้ามกับบุญมันก็ มันก็เป็นสิ่งที่จะบั่นทอนชีวิตเรามันก็ต้องอาศัย บุญนั่นแหละบุญกุศลจะติดตามเราไปทุกที่แต่ว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีสุดท้ายเราก็ต้องทิ้ง ต้องทิ้งหมุนเวียนเปลี่ยนเจ้าของไม่มีอะไรจะติดตามเราไปนอกจากบุญกับบาปมันก็อย่าประมาทอย่าประมาทในการ ที่จะทำความดีทำบุญทำกุศลเป็นเสบียงเป็นทุนเป็นทุนหนุนชีวิตเรา ชีวิตเราก็เท่านั้นแหละเนี่ยเท่านี้แหละไม่มีอะไรหรอก สุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องตายจากกันแล้วนะก็ต้องหมั่นทำความดีทำบุญ อะไรที่ให้อภัยกันได้เราก็ต้องให้อภัยกันหมั่นทำความดีต่อกัน ไม่เอาอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจเราแต่ทำให้ใจเรา ไม่มีความสุข ชีวิตเราเนี่ยต้องหมั่นเติมความสุข ต้องคิดดีต้องพูดดีต้องทำดีนั่นแหละ มันก็จะเป็นความสุขอยู่ในใจเราแต่ถ้าเราคิดไม่ดี พูดก็พูดไม่ดีเวลาคิดก็คิดไม่ดีเวลาทำก็ทำไม่ดี มันก็ไม่ทุกข์กับใครเราก็ทุกข์กับใจเรานั่นแหละทุกข์กับใจเจ้าของ คนอื่นก็ไม่ได้มาทุกข์กับเราใช่ไหมก็มีแต่เรานั่นแหละที่จะเป็นทุกข์ เหมือนกับเอาไฟมาเผาใจเราเองคนอื่นไม่ได้มารู้เรื่องกับเราแต่ว่าเรานั่นแหละเป็นคนที่จะเอาใจมา เผาไฟเจ้าของใจเจ้าของนั้นก็ต้อง เออทำบุญทำกุศลแล้วก็ต้องทำใจเออทำใจก็คือทำใจให้คิดดีก่อน เมื่อคิดดีแล้วก็พูดดีนะพูดดีก็ทำดีนั่นเอง อ่ะสมควรแก่เวลานะโยมนะเออนะสมควรแก่เวลาต้องอนุโมทนานะ อนุโมทนานะในบุญกุศลนะจริยาสัมมาปฏิบัตินะของพระภิกษุและสามเณรที่ได้
รับบุญรับพรกันนะครับ
ร่วมกันบำเพ็ญบารมี นะตลอดมานะความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสมปรารถนาหลวงพ่อพระประธานในโบสถ์ความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อทอง ความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเสือบารมีของหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมธาดาและความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณจงมาช่วยอภิบาลปกปักรักษาให้เราทุกคนทุกท่านนั้นจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีปัจจัยที่เข้มแข็ง มีปัญญาสว่างไสวเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการศึกษาเล่าเรียนในการประกอบสัมมาอาชีพเจริญงอกงามในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วประเสริฐเลิศแล้วทุกประการชัยสิทธิธนังลาภังความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสติปากยังสุขังพลังความสวัสดีความมีโชคความสุขและกำลังสิริอายุจวันโนจะโภคังสิริอายุวันนะโภคสมบัติพุทธีจยสวาความเจริญและความเป็นผู้มียศสตวัสสาจะอายุจะการได้อายุยืนเป็นร้อยปีชีวสิทธิพระวันตุโวและความสำเร็จกิจในชีวิตจงมีแก่ท่านทั้งหลายในการทุกเมื่อเทอญ
สาธุ เชิญทุกท่านกรวดน้ำรับพรนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติอโส ยะถา วิวัญชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัมปิติโย วิวัญชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัญชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ขายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุฒาปจายโนจันตารโอธรรมาวัน
ติอายุวันโนสุขัง อาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุคโลภพยาเวลาโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุอเสสโตชยเสธิทานังลาภังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจักโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สา ธุอ่านี่นะฮะม
ขออภัยครับไป
ี คุณพี่เจ้าภาพสองชุดนะครับ
ครับไปเรียรายบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้นะครับให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ก็จะมีพี่อ้อยนะฮะพี่อ้อยชาติชูศักดิ์นะฮะเจ้าภาพนะฮะสามพันบาท แล้วก็มีพี่นายน้อยนะฮะพลเรือโทนะฮะอุดม ศรีถวันนะฮะและคุณแรมเบอร์สันแล้วก็คุณทอมกิบเบอร์สันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมให้แม่ส้มนะฮะไปถวายพระมหาสงกรานต์ท่านนะครับผม
ญาติเรียนย้ำกันวันพรุ่งนี้นะครับ วันนะครับ มาร่วมกันประชุมหาครับ ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเตรียมงานในการ
ไป
งานบุญใหญ่ในครั้งนี้ในงานยกช่อฟ้านะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับคณะกรรมการทุกคนนะครับเรียกได้ว่าเราทุกคนเราเป็นคณะคณะกรรมการร่วมกันนะครับ พรุ่งนี้เรียนเชิญนะครับห้าโมงห้าโมงครึ่งนะครับที่บริเวณลานธรรมแห่งนี้นะครับ ฝากบอกต่อท่านกรรมการท่านอื่นด้วยนะครับ
สาธุสาธุครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูรับชมไลฟ์สดนะฮะก็จะทราบว่าที่วัดหุบกระทิงนี้นะฮะจะเป็นการพิจารณาอาหารนะฮะรับอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับผมพระคุณเจ้าท่านก็จะรับ อาหารก่อนนะฮะ เดินเลือกอ่าดูพิจารณาแล้วก็อ่ารับไปฉันส่วนตัวเลยนะฮะในช่วงเช้านะครับผมช่วงเพลก็จะฉันรวมกันนะฮะ ก็สามเณรก็จะอ่ารอนะฮะ พิจารณาอาหารแล้วก็รับอาหาร ตามจากพระคุณเจ้าเลยนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่เห็นกันทุกครั้งในวันพระนะครับ ในวันพระนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ วันธรรมดาเนี่ยก็ อ่าพระคุณเจ้าท่านก็จะฉันบริเวณด้านบนนะฮะศาลานะครับ ก็เป็นภาพที่อันนี้ผมก็ไม่น่าจะยังไม่เคยทำคลิปนะฮะจะเป็นการไลฟ์สดนะฮะผมให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะว่าที่วัดหุบกระทิงนี้นะฮะรับบาตรแบบนี้นะครับผม แม่ส้มก็ <laughs> ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกท่าน ในวันเช้าวันนี้นะฮะท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ สำหรับงานนะฮะเดี๋ยวจะมีงานยกช่อฟ้านะครับผม ก็จะเริ่มแต่วันที่สิบเลยนะฮะที่วัดหุบกระทิงนั้นได้จัดงานนะฮะตั้งแต่วันที่สิบเมษายนนะฮะจนถึงนะฮะวันที่สิบหกเมษายนกันเลยนะครับผมก็ท่านใดที่อ่าอยู่ใกล้เคียงนะฮะ จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับผมเรียนเชิญมาร่วมบุญกันนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเลยนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะฮะขอ อนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ